คือการออกแบบโดยทั่วๆไปเนี่ยมันจะถือหลักอยู่สามตัว คือมีฟังก์ชันคือประโยชน์ใช้สอยต้องได้ มีความกลมกลืนคือ harmony ความกลมกลืนกับสถานที่ นะฮะแล้วก็อันที่สามคือ beauty เราอาจจะบรรจุเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กับเป้าหมายที่เราทำอย่างเช่นอย่างสถานที่แห่งนี้เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา เรื่องราวความงามก็เป็นเรื่องราวแบบในพระพุทธศาสนา ในฟังก์ชันสามตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหลักสำหรับนักออกแบบทุกคนไม่ว่าเราจะออกแบบอะไร นะผมจะวางคอนเซปต์ในการออกแบบอันนี้ โดยต้องให้ดูสะอาด ดูสว่าง ดูสงบ นี่คือคอนเซปต์ตัวแรกที่เราวางไว้นะ โดยใช้หัวใจของพระศาสนาคือศีลสมาธิปัญญา ไว้เป็นตัวออกแบบ คณะบุญก็บอกว่า เออจะทำยังไงที่ ดูแล้วเนี่ย ให้เหมือนบ้านของหลวงพ่อนะ นะฮะคืออย่าดูให้เป็นวัดอย่าดูให้เป็นวัง แต่เป็นเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อครับคือหลวงหลวงพ่อเองเนี่ยท่านเป็นพระ นะฮะที่ถือหลักธรรมสามอัน นี่แหละคือศีล ต้องเป็นคนมีศีลนะ ต้องทำสมาธินะ ต้องรู้จักแก้ไขปัญหานะเป็นคนมีปัญญาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มันบรรจุเป็นห้อง ห้องหัวใจของหลวงพ่อเลยแหละ คือตั้งแต่ย่างเท้าก้าวเข้ามาเราจะต้องเห็นว่าดูสะอาดดูสงบและสว่าง นะครับ เราก็เริ่มต้นก่อนว่า งานทั้งหมดจะต้องรวมกันและเป็นงานชิ้นเดียว โดยการ approach ตั้งแต่ด้านหน้าไป และไปจบลง จนสุดท้าย และจะตอบคำถามทุกอย่างหรือคนจะค่อยๆได้เรียนรู้ถ้าหากว่าเขาสนใจพระพุทธศาสนาเขาจะรู้ว่าลายทุกตัวมันหมายถึงอะไร และลายทุกตัวที่ทำที่นี่เป็นลายที่ออกแบบใหม่ทั้งสิ้น ลายแทบทุกตัวที่เห็นอยู่นี้จะมีประกอบด้วยดอกสาระ ดอกบัว และดอกไม้แก้วคำว่าดอกไม้แก้วก็คือลายตัวหนึ่ง ซึ่งนิยมใช้ทางภาคเหนือ วิธีการทำลายไทย ลวดต้องนิ่ง ลวดคือกรอบของลาย ต้องนิ่ง ลายต้องเคลื่อนไหว คูหาที่หนึ่งถึงหก เป็นคูหาของฆราวาส จะเห็นว่าเพดานนี้สูงมาก เมื่อมีพื้นที่ว่างมาก เราก็เริ่มตีบัวไปมี บัวเพดานไป แล้วก็เริ่มตัดลายเฟื่องนะครับลายเฟื่องห้อยเป็นดอกสาระห้อยเป็นพวงมีระยะเชื่อมโยงกัน มีมีลายดอกไม้ร่วง เพื่อจะลดความว่างของสเปซมันลง ซึ่ง จะเข้าเรื่องคติทางพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนั้น นะฮะ ดอกมณฑารพบนสวรรค์ซึ่งไม่เคยร่วงเลยบานเป็นนิรันดรนะ จะร่วงมาหมดทั้งสวรรค์ แต่ในพื้นในที่นี้เราเราเป็นดอกสาระที่ร่วงลงมา แล้วก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะจะรับกับเรื่องราวที่หลวงพ่อละละสังขารเหมือนกัน พอมาถึง คานอย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่าตัวคานของที่นี่ ออกไว้ทีแรกนะตัวคานมันล้ำต่ำลงมาเกินกว่าผนังซึ่งส่งไปสู่เพดาน มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องการที่เราจะ ตีบัวหัวเสาเราก็จะเอาบัวมาตี นะครับเพื่อไม่ให้ผนังด้านนี้รู้สึกเป็นสันแหลมเป็นเหลี่ยมคมเกินไปแล้วก็ตีบัววิ่งยาวไป นะฮะแต่ปัญหามันก็เกิดอีกแหละ ในในระหว่างไอ้ไอ้บัวเนี่ยเกิดช่องว่างขึ้น ต้องแก้ไขปัญหาโดยการ ปั้นเป็นหัวคานโผล่มา มันก็ดูโผล่มาทั้งทั่วไปหมดอะ เราก็เลยเอา หม้อปูรณคตะ ซึ่งเป็นคตินิยมสมัยยุคแรกๆของการเกิดพุทธศาสนาในอาณาจักรฟูนัน เราก็เอาอันนี้ขึ้นมา มาเพื่อจะช่วยสเปซมันให้มันดีขึ้น ปกติบูรณคตะเขาจะไม่มีหู แต่ของเราเราดีไซน์มีหู และมีสามหู ก็มีคนถาม ว่าทำไมไม่มีสามหูที่ห้อยมาเล็กๆเนี่ยเราบอกอ๋อเรามีหูไว้ฟังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นั้น แล้วสำหรับความหมายข้างบนจะมีนาคพันกันอยู่นาคตัวผู้และนาคตัวเมีย คือ เป็นลักษณะความผูกพันที่มีต่อพระพุทธศาสนาคือดอกบัวที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีดอกสาระเจ็ดดอก ก็หมายความว่า เราจะ ตั้งจิตมั่นคงอธิษฐาน ที่ดำรงพระพุทธศาสนาผ่านหลวงพ่อไปเนี่ย ทุกวัน เมื่อทำหัวเสาได้เราก็ทำบัวหัวเสาเป็นบัวสามชั้น ก็คือพระรัตนตรัยก็คือเป็นสัญลักษณ์แหละว่า บัวสามชั้นของเราเป็นหัวเสาก็รองรับความหนักหรือปัญหาทั้งมวล เพดานของแต่ละคูหาจะประกอบด้วยโคมไฟห้าดวง นะครับ โคมไฟทั้งห้าดวงเนี่ย เป็นโคมไฟที่ ออกแบบเป็นดอกสาระเป็นช่อของดอกสาระ มีตะกร้าที่ใส่อัญมณีอยู่ข้างล่าง สี่ดวงเล็ก หมายถึงก็เหมือนดวงดาวนั่นแหละ ตรงกลางนี้ อาจจะหมายถึงดวงจันทร์หรือพระอาทิตย์ก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่บนฐานของดอกบัวแปดกลีบ ซึ่งหมายถึงจักรวาล นะฮะ ก็เหมือนว่าวันนี้เนี่ยเราแหงนขึ้นดูโคมไฟเหล่านี้ก็คือว่า หลวงพ่อน่ะไป สถิตอยู่ที่ที่ใดที่หนึ่ง ที่ดีแล้วในจักรวาล ในคูหาที่เจ็ดเราก็นำด้วย เทพ ที่กำลังเดินทางมาครับ ก็จะมีพระพรหม นะครับ มีพระวิษณุ นะ พระคเนศ พระวิษณุนี่ท่านเป็น ผู้สร้างนะครับ ส่วนพระพรหมคือมีหน้าที่ ดูแลทุกสุขของโลกพระพิฆเนศก็คือเทพผู้ แก้ไขปัญหาทั้งมวล ก็พึ่งเทพทั้งสามเนี่ย เป็นหัวใจว่า เราต้องมีความมุ่งมั่นขยันขันแข็ง เราพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาปัญหาก็จะไม่เกิดในขณะเดียวกันจงมีเมตตาธรรมดูแลคนอื่นด้วย ถ้ามนุษย์มีสามอย่างนี้ได้ก็คล้ายธรรมะของหลวงพ่อเหมือนกัน คงเป็นเรื่องเรื่องปกติธรรมดาว่าเทพชั้นสูง เวลาจะไปไหนนะก็จะมีทวัชฉัตรธงเป็นตัวประกอบในการจัดขบวนเสด็จ แล้วที่ที่ที่เอ่ยถึงสามองค์ก็ไม่ได้หมายความมาเฉพาะสามองค์ คือมาทั้งหมด นะฮะมาทั้งหมดเราจะเห็นองค์เล็กองค์น้อยอยู่ใกล้ๆอะไรต่างๆแต่ว่าสามองค์เนี้ยเราจะมองเป็นตัวหลัก ในการใช้สเปซที่ว่างขึ้นมาเนี่ย ผมจำเป็นต้องทำเรื่องราว ให้คูหานั้นเป็นคูหาของเทพ แล้วก็จะกำลังทำกิจกรรมอันหนึ่ง นะครับการเทิดทูนพระพระพุทธศาสนา มารอรับพระพุทธเจ้าเอ่ย มากราบ หลวงพ่อเอ่ยอย่างนี้คือการเป็นเป็นการผูกเรื่องนะว่า แม้กระทั่งพวกเราทุกทุกวันนี้เนี่ย ถ้าประกอบกรรมดีวันหนึ่งเราอาจจะเป็นเทพแล้วต้องยังยังวนเวียนที่มากราบไหว้หลวงพ่ออยู่